รู้ไหมคะว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตบางใบเนี่ยสูงกว่าดอกเบี้ยบ้านเยอะมาก แต่ถ้ามีข่าวดีบอกว่าเราสามารถ refinance บัตรได้ล่ะ มันจะพิเศษแค่ไหน เพราะว่าบัตรเครดิตถ้าสมมติว่าเราทิ้งไว้โดยที่เราปล่อยให้เป็นดอกเบี้ยทบต้นทบดอกอะค่ะ จะทำให้หนี้ของเรานะคะ บานเยอะขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าเราไม่รีบจัดการเคลียร์หนี้นะจ๊ะ สมมุตินะ ถ้าเราไม่ refinance บัตรเนี่ย ถ้าเราผ่อนตามปกตินะคะวงเงินประมาณ หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายต่อปีอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพันนะคะ แสดงว่าดอกเบี้ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทอ่าระยะเวลาผ่อนเนี่ยไม่มีกำหนดแน่นอนค่ะ เพราะมันเป็นดอกเบี้ยทบต้นก็คือ ทบไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่จ่ายมันก็พอกไปเรื่อยๆนะคะ อย่างไรก็ตามเราสามารถจ่ายขั้นต่ำได้ แต่ดอกแพงนะคะ ความเสี่ยงก็จะสูงตามไปหนี้พอกไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ไหวเนี่ย บางเคสที่เลวร้ายนะคะก็คืออาจจะถูกฟ้องได้ ถ้าสมมติว่าเราไม่ชำระหนี้นะจ๊ะ แต่ทีนี้เนี่ยโชคดี ถ้าเรา refinance กับ refinn นะจ๊ะ ก็คือผ่านสินเชื่อบุคคล ดอกเบี้ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ตกปีละประมาณ เก้าพัน บาท เฉลี่ยต่อเดือนประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ทีนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดชัดเจนได้ว่าเราจะผ่อนระยะเวลาเท่าไหร่ สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบหก เดือนก็ได้นะคะ สมมติว่าเราจ่ายทบไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็จะทำให้หนี้เราหมดเร็วขึ้น จ่ายจบหมดเร็ว สบายใจ และไม่เป็นหนี้เสียด้วยนะคะ จะเห็นว่าถ้าเรา refinance บัตรกับ refinn แล้วเนี่ย ตัวดอกเบี้ยนะคะมันถูกกว่าไม่ refinance บัตรอย่างเห็นได้ชัดเลย refinance บัตรเครดิตไม่ใช่แค่การวางแผนจัดการหนี้อย่างเดียว แต่ว่ามันคือการวางแผนการเงินระยะยาว อย่าให้ดอกเบี้ยมันทบต้นสายเกินกว่าที่เราจะแก้ไขไหวนะคะ ถ้าใครไม่ไหวให้รีบไป refinance บัตรเครดิตนะจ๊ะ วิธีการนะคะก็คือว่าเข้าไปในลิงก์โปรไฟล์ของพี่แต้วนะคะ เข้าไปตรง Open Link น้องกดเข้าไปค่ะ น้องจะเจอ refinance นะคะ น้องคลิกเข้าไปตรง refinance แล้วน้องไปเลือกตรง refinance บัตรเครดิต แล้วน้องกรอกข้อมูลเข้าไป น้องก็จะเจอเว็บไซต์ของ refinn นะคะ น้องกรอกข้อมูลเข้าไปให้ครบถ้วนค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรหานะจ๊ะ